สุดท้ายของอ๋อม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็จำได้เลยว่าถ่ายเรื่องเสือสั่งฟ้าภาคสามค่ะสัจจะในชุมโจรกับพี่อ๋อมอยู่ แล้วก็ เป็นช่วงที่ใกล้ๆจะปิดและเหมือนเหลืออีกแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ละครกำลังเริ่มออนไปตอนแรกแล้ว แล้วเราก็ เอาจริงคือเป็นคนกลุ่มแรกๆที่รู้ แต่ว่าตอนนั้นเราก็คุยกันภายในกองเนาะแค่แบบเฉพาะกลุ่มจริงๆ แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะไม่มีใครพูดเรื่องนี้ออกไป แล้วก็ ทำงานปรับตัวแล้วตอนนี้ตอนนั้นโชคดีที่ว่ามีพี่บิ๊กเอ็มมารับบทพระเอกแทนพี่อ๋อมอืมก็ทำงานต่อให้จบ ใช่
ในวันที่เราทราบเรื่องอะค่ะ กับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับอ๋อมอะไรเงี้ยตอนนั้นเราตกใจยังไงบ้างเพราะว่าแบบ
ตกใจ ตกใจมากคือตอนนั้นมันเป็นช่วงโค
ถึงอีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ย
ใช่คือตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดระบาดแล้วตอนนั้นน่ะคู่ทั้งคู่คู่หลักและคู่รองอ่ะสี่คน
ค่ะ
เป็นทำท่าจะเป็นโควิดกันหมดเลยแล้วพวกแพรวอ่ะก็คิดว่าทุกคนเป็นโควิดแหละแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดอะไรที่มันแบบร้ายแรงกว่าโควิดใช่ตอนนั้นแพรวก็เป็นเป็นโควิดแล้วก็หยุดกองไปประมาณอาทิตย์กว่าใช่ไหมคะแล้วเรากลับมาที่กองเราก็คิดว่าเราแบบจะเจอพี่อ๋อมแล้วก็เอ้ยทำไมพี่อ๋อมยังมาไม่ได้ แล้วเหมือนพี่ในกองเขาก็เลยเหมือนเอาเราไปนั่งคุยว่ามันมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอืมตอนนั้นก็ตกใจแล้วก็ใจหายมาก
แต่ว่าณตอนนั้นทุกคนก็ตัดสินใจที่จะแบบก็คือเก็บเรื่องนี้ไว้ใช่ไหมคะแบบว่าไม่อยากให้กระทบอ๋อมด้วย
ตอนนั้นคือใช่เขาก็พี่ พี อาร์ ที่สนิทที่สนิทในกองค่ะแล้วพี่เขาก็คือสนิทกับพี่อ๋อมด้วยเนาะเขาก็มาคุยกับแพรว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่มีใครพูดเรื่องนี้กันออกไปแล้วนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือน่ารักมากให้เกียรติแล้วก็ทำงานกันโดยที่งานมันเพิ่มขึ้นแหละแต่ไม่มีใครปิดปากบ่นเลยเพราะทุกคนอะทำเพื่อพี่อ๋อมอืม
ค่ะ
ใช่ตอนนั้นก็ฉุกละหุกหน่อยแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้แล้วก็ แพรวก็ไม่ได้กล้ากวนพี่อ๋อมเยอะก็มีการส่งของขวัญไปให้นิดหน่อยแล้วก็ส่งของเยี่ยมไปให้แล้วก็คุยผ่านพี่พี่ พี อาร์ ของกองนะคะซึ่งเขาจะเหมือนรับหน้าที่ คุยกับทีมละครเรื่องเสือสั่งฟ้าอืมแล้วก็แบบส่งทุกอย่างไปให้พี่อ๋อม
จริงๆระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างตอน
ดีมากๆคือเอาจริงแพรเป็นเด็กโพลีพลัสมาก่อนกับพี่อ๋อมค่ะแล้วละครเรื่องแรกในชีวิตแพรพี่อ๋อมก็เป็นพระเอก
อืม
ตอนนั้นจำได้เลยเรื่องชิงนางแล้วตอนนั้นอ่ะเราเป็นนางรองแล้วเราประกบพี่อ๋อมด้วยพี่ คือตอนนั้นแพรวยังประมาณสิบเก้ายี่สิบแบบปีหนึ่งอ่ะยังเล่นละครไม่เป็นโลไม่เป็นพายเลยแต่ว่าแล้วแพรวอ่ะต้องอยู่กับพี่อ๋อมเยอะมากอยู่พอๆกับที่พี่อ๋อมต้องอยู่กับพี่รถเมย์เลยอ่ะแต่พี่อ๋อมไม่เคยโมโหหรือว่าแบบ
อืม
ทำทำแบบทำท่าทางอารมณ์เสียใส่แพรวเลยเวลาแพรวเล่นไม่ได้ซึ่งตอนนั้นแพรวก็เล่นห่วยมากๆเลยนะพี่ แต่ว่าพี่อ๋อมก็คือน่ารักแล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นอะแพลวเขินพี่อ๋อมมากเลยเพราะว่าชอบพี่อ๋อมจากพระจันทร์ลายพยัคฆ์
อืม
แล้วตอนนั้นพอแบบไปเวิร์กช็อปใน โพลิพัทก็มีให้แพรวเวิร์กช็อปตัวละครใช่ป่ะพี่อ๋อมเขาก็เหมือนแบบผ่านมาเขาก็แบบมานั่งกินขนมดูแพรวเวิร์กช็อปแล้วก็ให้กำลังใจอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้แบบเป็นพระเอกที่น่ารักมากมีวินัยทำงานเก่งอันนี้แน่นอนแล้วเขาไม่ถือตัวเลยกับเด็กที่แบบ
เด็กใหม่
เขาควรจะรำคาญหนูด้วยซ้ำอ่ะพี่ในวันนั้นน่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราประทับใจพี่อ๋อมเรื่องนี้เนาะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือ
อ่า อืม
ไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกันเลยจนเสือสั่งฟ้าแล้วมันก็เป็นเรื่องสุดท้ายของพี่อ๋อมพี่อืม
คือกลายเป็นว่าแพรวเป็นนางเอกเป็นนางเอกเป็นนางเอกคนแรกเขาเรียกอะไร เล่นละครเรื่องแรกก็เป็นนางเอกก็เป็นอ๋อมเป็นพระเอกเออแล้วเราก็แบบ
เรื่องแรกในชีวิตหนูอ่ะเป็น เป็นหนูตอนนั้นหนูเป็นนางรองตอนนั้นพี่รถเมย์เป็นนางเอกแต่ว่าเป็นนางรองที่อยู่กับพี่อ๋อมเยอะมากประกบพี่อ๋อมใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของอ๋อมด้วยเช่นเดียวกัน
อืมใช่
อยากให้พูดถึงความความรักที่มีต่อพี่คนนี้ค่ะ
โอ้ยพี่เดี๋ยวน้ำตาเดี๋ยวน้ำตามาอย่าดีกว่า ก็มันเหมือนใจหายอะเพราะว่าเราก็ โตมากับเขาตอนที่เรายังไม่เข้า ค่ายโพลิพลัสในตอนนั้นนะนะคะแพลวชอบพี่อ๋อมในเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์มากแบบกรี๊ดเป็น เอฟ ซี เลยแหละพี่แล้วพอวันหนึงเราได้มาทำงานกับเขากับผู้ชายคนนี้เราก็รู้สึกว่า มันเหมือนฝันเนาะเราเคยชื่นชมเขาในจอทีวีแล้วเราได้ร่วมงานกับเขาจริงๆแล้ว แล้วแบบพอวันนี้แบบแพลวยังรู้สึกว่าแบบ พี่อ๋อมเขายังยังยังหนุ่มยังแน่นยังมีแรงแบบรู้สึกว่าก็เทวดาเอาตัวพี่เขาเร็วเกินไป <laughs> อืม
สิ่งที่เราจดจำไว้เอามาใช้กับตัวเองอะค่ะที่พี่เขาเป็นต้นแบบเราอะเรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะ ความอดทนกับ
ค่ะ
คนที่แบบเป็นมือใหม่อย่างเราเนี่ยแหละคือมันต้องใจเย็นมากๆอ่ะซึ่งพี่เขาก็เคยบอกแพลวนะว่าเขาก็ผ่านมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจทุกอย่างเลยแต่แบบ
ค่ะ
บางทีมันร้อนๆเหนื่อยๆอ่ะคนเรามันมีหลุดกันได้แต่พี่อ๋อมไม่เคยหลุดเลย หนูแบบโหยนับถือน้ำใจพี่เขามากพี่เขาแบบลูกผู้ชายมากๆเลยพี่
พี่เขาให้กำลังเห็นให้กำลังใจเราตลอด
ตลอดเวลาแต่ยิ่งประเด็นตอนนั้นน่ะยิ่งเขาให้กำลังใจหนูยิ่งเขิน
อืม
เออเพราะว่าเราเราเป็น เอฟ ซี เขาไงใช่แล้วแบบตอนเรื่องสุดท้ายตอนเสือสั่งฟ้าค่ะแพลวคือ ทั้งร้อนทั้งยมใช่ป่ะแต่พี่อ๋อมคือเหนื่อยกว่าแพลวแบบสองเท่าอ่ะคือแพลวอ่ะเล่นแค่ part ดราม่าแต่พี่อ๋อมอ่ะเขามีทั้ง
ค่ะ
part ดราม่าและบู๊
อ่า
แต่พี่เขาแบบก็ยังหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดอืมแพลวรู้สึกว่าสปิริตในการทำงานของผู้ชายคนนี้มันสุดยอดมากๆเลยค่ะ
เรื่องเสือสั่งฟ้าน่าจะเป็นอีกเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของแพรวตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
พี่มันอยู่แหละเพราะว่าตั้งแต่วันที่เรารู้ข่าวแล้วด้วยว่าเจนหนูค่อนข้างห่างกับพี่อ๋อมใช่ไหม
อืม
แพลวก็ไม่ได้แบบว่ากล้าเทคอะไรไปส่วนตัวเยอะหรอกส่วนมากก็จะฝากพี่พีอาร์ไปจนถึงแบบเออมันพี่เขาก็แบบได้ข่าวว่าเออพี่เขารักษาตัวค่อยดีขึ้นเราก็เป็นกำลังใจนะคือเราก็อยากเห็นพี่อ๋อมเขากลับมาคืนจออะค่ะอืม
สุดท้ายแล้วแบบเรามีอะไรแบบได้คุยกับพี่อ๋อมไหมคะ
อยากบอกอะไรบ้างเอออยากบอกอะไรพี่อ๋อมบ้าง
โอ้ ก็พี่อ๋อมวันนั้นที่หนูส่งของกินไปให้อ่ะหนูขอโทษนะที่หนูสั่งเนื้อวัวไปหนูไม่รู้จริงๆว่าพี่ไม่กินเนื้อวัว <laughs> รู้สึกผิดมาก แล้วพี่พีอาร์มาบอกทีหลังแบบถ้าเกิดรู้ว่าแบบตอนนั้นจะเป็นการแบบส่งของกินให้ครั้งสุดท้ายอ่ะน่าจะส่งของแบบที่พี่อ๋อมชอบกว่านี้อ่ะอืมนิดนึงแต่ว่า ก็ดีใจฮะที่ได้ร่วมงานกับคนอย่างพี่แล้วก็ยินดีที่ ได้มีประสบการณ์เป็นนางเอกของพี่เนาะครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะแพร อินเสิร์ตนะลูก
ได้